สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ใบเฟิร์นทบทวนนิกกี้เพื่อนที่ไม่สนิทไม่น่ารู้จักกันตั้งแต่แรก ทำเอาหลายคนงงตาแตกว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ใบเฟิร์นได้บล็อกไอจีของนิกกี้ณฉัตรขณะที่แจ็คแฟนฉันเผยว่ารู้สาเหตุแต่คงพูดไม่ได้ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจตอนนี้เลิกบล็อกไอจีแล้วออกตัวไม่ใช่เพื่อนสนิทซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกว่ามานั่งนึกดีๆนิกกี้เขาก็เป็นเพื่อนเราแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทรู้ใจเราขนาดนั้นว่าเรางอนหรือไม่พอใจและเรื่องมันถูกทับถมมานานพอสมควรงอนกันไปงอนกันมาจริงเล่นก็ไม่ได้เคลียร์กันและเขาก็เป็นสไตล์ของเขาซึ่งเขาไม่ผิดมันไม่มีใครผิดอยู่แล้วเราเลยมานั่งคิดว่าจะไปอะไรกับมันทำไมถามว่างอนเรื่องอะไรมันนานมากแล้วช่วงวันเกิดก่อนวันเกิดมันทับซ้อนกันเยอะมากอย่างที่บอกว่าคนอื่นก็เป็นฟีลเพื่อนเป็นไรวะแต่เขาเป็นสไตล์ผู้ชายและเจ้าตัวยังบอกอีกว่าไม่ได้เกี่ยวว่าอีกฝ่ายเปิดตัวจีบก้อยรัชพรแต่ไม่อยากให้มีพันธราคีเพิ่งรู้เรื่องก่อนที่เขาจะเปิดตัวไม่นานมานี้เฟิร์นก็ยังแซวอยู่เลยเพราะตอนแรกเฟิร์นไม่รู้ยังแซวเลยว่ายังไงไม่บอกวันนั้นก็อยู่กับมะตูมคือเฟิร์นไม่อยากออกมาพูดตรงนี้แล้วและเจ้าตัวยังได้บอกอีกว่าตอนนี้ไม่ได้งอนหรือไม่งอนอะไรแล้วถ้าจะให้พูดตรงๆคือเขาไม่ใช่เพื่อนสนิทที่ต้องเจอกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนอย่างแจ็คแฟนฉันหรือมะตูมเตชินนิกกี้เป็นเพื่อนที่เราเคยเจอกันเฉยๆแล้วเขาก็ไม่ได้รู้ใจเราขนาดนั้นเรายังทำงานได้ค่ะเรายังต้องทำงานร่วมกับเขาอยู่และเจ้าตัวยังยืนยันว่านิกกี้ไม่ได้จีบเขาไม่ได้หวานแล้วเราไม่รู้ตัวด้วยรู้สึกว่าเขาไม่ได้จีบอยู่แล้วรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่คาแรคเตอร์เขาเป็นแบบนั้นพอมีคอนเทนต์ร่วมกันคนก็เลยชอบในเคมีแต่เรามองออกเลยว่าไม่มีการจีบกันตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มากไปกว่าเพื่อนเลยนั่นเองล่ะค่ะ